สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชุติมาสุภาสรอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับสองค่ะ เลขที่ ยี่สิบเอ็ด วันนี้จะมาเฉลยแนวข้อสอบ A-LEvel สอง มีนาคม หกหก นะคะ คณิตศาสตร์ สอง โอเคค่ะ จากโจทย์เราก็มาทำก่อนเลยนะคะ ข้อแรก อ่ะ เห็นที่ขีดไฮไลท์ไหมคะ เราจะเปลี่ยนจาก root เป็นยกกำลังค่ะ หรือเรียกอีกอย่างคือกลเป็นยกกำลังนะคะ โอเค มา เราจะเปลี่ยนจาก root หกยกกำลังสี่นะคะ เป็น หก ยกกำลังสี่ทั้งหมด หนึ่งส่วนสอง โอเค พอเราได้ข้างบนแล้ว ด้านล่างหายังไง เอามาเลยค่ะ เพราะมันเป็นเลขยกกำลังอยู่แล้ว อ่ะ เขียนไปโอเค บวก ดูที่ไฮไลท์อีกอันนึงนะคะ เราจะหายังไง แล้วก็หาเหมือนเดิมค่ะ คือถอดรูท โอเค ลบสามทั้งหมดกำลังสี่คูณสามกำลังสองทั้งหมด หนึ่งส่วนหกยกกำลังหนึ่งส่วนหก โอเค จากนั้นมาหาคำตอบค่ะ เห็นไหมคะว่า หกยกกำลังสี่กับหนึ่งส่วนสองมันตัดทอนกันได้ก็คือสี่ตัดสองค่ะ ก็จะเป็นหกยกกำลังสองส่วนด้วย ลบหกยกกำลังสอง ก็คือตัดทอนห้ากับห้าค่ะ ลองดูบวก อ่า ก็คือนี่นะคะ เป็นสามยกกำลังสี่คูณสามยกกำลังสองทั้งหมด หนึ่งส่วนหก ถ้าทำไมถึงไม่มีลบตามด้วย ดูตรงนี้นะคะ คือต่อให้มันจะเป็นลบสามส่วนสี่หรือสามส่วนสี่มันก็คืออันเดียวกันนะคะ หาได้ค่าเหมือนกัน อ่า พูดถึงหาได้ค่าเหมือนกัน โอเค มันเชื่อมกันเลย อันด้านล่างของตัวนี้ หกกำลังสอง หก หก สามสิบหก ลบหกกำลังสอง ก็คือสามสิบหก อ่ะ พอรู้ว่ามันเท่ากันแล้ว สามสิบหก ทั้งคู่ ก็ตัดทอนค่ะ ก็จะเป็น หนึ่ง บวก สามกำลังสี่ บวกสามเอ้ยคูณสามกำลังสอง ก็จะได้เป็น สาม กำลังหกเอาสี่ บวกสองนะคะถ้าเลขด้านล่างมันเหมือนกันเนี่ย เอามาแค่ตัวหนึ่งแล้วก็เอาข้างบนเนี่ยบวกกัน อ่ะ ทั้งหมดนะคะ หนึ่งส่วนหกยกกำลังหนึ่งส่วนหก อ่าตัดทอนได้อีกแล้วคือหกตัดหก เท่ากับ สี่ เราก็จะได้คำตอบนะคะก็คือเอาสามบวกหนึ่ง ส่วนยกกำลังหนึ่งก็คือได้ สี่เหมือนเดิมค่ะ ก็ตอบ ข้อห้า ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ